จนถึงขณะนี้มีประเทศเดียวนะคะที่ประกาศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทหารกับประเทศไทยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาหลังจากที่กองทัพเข้ามายึดอำนาจนะคะอีกด้านหนึ่งมีปฏิกิริยาออกมาจากรัฐบาลสวีเดนนะคะกองทัพเตรียมที่จะส่งเครื่องบินรบกริพเพนให้ตามที่ได้ทำสัญญาการซื้อขายไว้กับไทยตั้งแต่ปี 2551 ค่ะ ลวนเอริก โรฟเกรนเจ้าหน้าที่สำนักควบคุมการส่งออกอาวุธสวีเดนหรือ ISP กล่าวกับสำนักข่าวท้องถิ่นสวีเดนถึงนโยบายความช่วยเหลือยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะเครื่องบินรบกริพเพนที่สวีเดนมีแผนจะส่งมอบให้ไทยว่าความช่วยเหลือทั้งการซ่อมบำรุงและอื่นๆต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์ในไทยลอฟเกรนบอกว่าสวีเดนจะไม่ตัดสินสถานการณ์ว่าเป็นอย่างไรขณะนี้แม้จะไม่น่ากังวลนักแต่ก็ต้องจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันนี้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศเดินทางเข้าพบนายวันณหม่องละวินรัฐมนตรีต่างประเทศเมียนมาในฐานะเป็นประธาน Asean นะคะเพื่อชี้แจงสถานการณ์ในไทยและแผนฟื้นฟูประชาธิปไตย3ระยะหรือโรดแมปของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่าวันนาหม่องละวินระบุว่าเข้าใจสถานการณ์ในไทยยินดีที่จะช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงแก่ประเทศสมาชิก Asean รวมถึงเชื่อมั่นว่าทุกประเทศจะไม่แทรกแซงสถานการณ์ในไทย นอกจากเดินทางเข้าชี้แจงกับนานาประเทศแล้วปลัดกระทรวงการต่างประเทศมอบหมายให้เอกอัครราชทูตและสถานกงสุลไทยชี้แจงสถานการณ์ในไทยต่อภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนและนักธุรกิจเพื่อเรียกความเชื่อมั่น ต่อไทยในเวทีโลกค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่ทั้งหมดมาอยู่กับทหารทั้งหมดหรือทหาร
อีกด้านหนึ่งวันนี้ได้เห็นภาพของผู้บัญชาการทหารอากาศในฐานะรองคสช.ที่ดูแลฝ่ายเศรษฐกิจนะคะประชุมกับฝ่ายราชการที่ดูแลกำกับนโยบายด้านเศรษฐกิจและเตรียมที่จะได้รับฟังข้อเสนอขององค์กรธุรกิจภาคเอกชนค่ะถึงแผนการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยรวมโดยในเบื้องต้นรองหัวหน้าคสช.ระบุว่าจะจัดอันดับความสำคัญของกระทรวงอุตสาหกรรมไว้ลำดับสุดท้ายนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการอนุมัติใบจัดตั้งโรงงานค่ะ การมอบนโยบายกระทรวงอุตสาหกรรมในวันนี้หัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.เปิดเผยถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือบอร์ด BOI ที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนจะเสนอหัวหน้าคสช.ภายในวันที่ 4 มิถุนายนนี้จากนั้นจะเร่งพิจารณาโครงการที่ขอรับการส่งเสริมการลงทุนผ่าน BOI ที่ค้างอยู่ 400 โครงการประมาณ 700,000 กว่าล้านบาท ให้ได้หมดไม่เกินภายใน 2 เดือน
ก็คงจะทราบนะครับว่าหลังจากที่ ยุบสภาไปแล้วเนี่ย เป็นรัฐสภาสาการในการดำเนินการทำ เชิงนโยบายนี้ก็ชะลอไป ขณะนี้ในส่วนของคสช.เนี่ยเห็นความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็จะทำโครงสร้างของคณะกรรมการให้สมบูรณ์ แล้วก็จะเร่ง พิจารณาโครงการทั้งหมดที่ค้างอยู่เป็นมูลค่ากว่า 700,000 ล้านนี่ครับให้เสร็จโดยเร็วคำว่าโดยเร็วเนี่ยก็จะเป็นเดือนนะครับ ไม่นานมากนะครับ อาจจะสัก2 เดือนนะครับ จะนำเรียนหัวหน้าคสช.ได้พิจารณาภายในวันพุธนี้ครับ
นอกจากนี้กระทรวงจะปรับลดขั้นตอนการขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานหรือรง.4 เหลือไม่เกิน 30 วัน เพื่อเร่งอนุมัติการขออนุญาตตั้งโรงงานที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ 200 แห่ง และผ่อนผันให้การติดตั้งเซลล์แสงอาทิตย์บนหลังคาบ้าน หรือโซลาร์รูฟท็อปขนาดไม่เกิน 1,000 กิโลวัตต์ ไม่ต้องขออนุญาตจากกระทรวงอุตสาหกรรม ขณะที่การประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.วันนี้มีการเสนอแนวทางในการฟื้นเศรษฐกิจ 3 ด้าน ทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจ การช่วยเหลือ SME และการเรียกความเชื่อมั่นที่มีต่อประเทศไทยให้กลับคืนมา โดยข้อเสนอของกกร.วันนี้จะมีการนำไปหารือร่วมกับ 7 องค์กรภาคเอกชนในสัปดาห์หน้า ก่อนที่จะเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
หลายเรื่องก็เป็นเรื่องตรงกันไม่ว่าเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล เรื่องของ VAT เรื่องภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ก็เป็นที่ ได้ ให้ข้อสังเกตว่าถ้าเป็นการที่ช่วยส่งเสริมภาคเอกชนลักษณะนี้เกิดขึ้น ก็จะเป็นการที่จะช่วยภาคเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศได้ครับ
สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีนี้กกร.คาดว่ามีโอกาสขยายตัวได้ละ 2.0 ถึง 2.5 นะคะ จากการบริโภคที่เริ่มฟื้นตัวที่มีการจ่ายเงินในโครงการจำนำข้าวให้ชาวนากว่า 90,000 ล้านบาท การเบิกจ่ายงบลงทุนปี 2557 ที่พร้อมจะอนุมัติอีก 7,000 ล้านบาท รวมทั้งการจัดทำงบประมาณประจำปี 2558 ค่ะ